อยู่ดีๆสุดคงไม่น่าเสียใจ อยู่ๆไป พลาดไม่น่าเศร้า ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง
ก็ในช่วงนี้เดี๋ยวอดรอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าทางเจ้าภาพบอกว่าจะฉาย ภาพยนตร์ประมาณสองทุ่มครึ่ง ครับขอบคุณอีกจอนะฮะขอบคุณจอวิเชียรมากเลยที่ ปิดเสียงให้นะฮะอันนี้ก็อาชีพเดียวกัน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลสองสามสี่ โอเค มันมันเกตเอพร้อมทั้งภาพยนตร์ไทย ครับสำหรับงานนี้นะฮะก็คือคุณบรรจบยินดี ได้ นำมาช่วยกับวัดทับยายเท้าหรือว่า คือเป็นศิษย์ของวัดทับยายเท้าเลยทีเดียว บ้านอยู่หลังวัดนะฮะอันนี้ก็ เห็นว่าไอ้คืนทดลองไฟหรือว่าคืนแรกเลยทีเดียวว่า มันไม่มีอะไรก็จะเงียบไปสักหน่อยก็เลยจัดหาทีมงานของเราฝันใจบ้านนาภาพยนตร์มาทำการเสนอฉาย บางท่านก็คิดว่าเป็นงานแก้บนไม่ใช่นะฮะ เป็นงาน เอามาช่วยกับทางวัดทับยายเท้าโดยตรงเลยทีเดียวเพราะว่าคุณบรรจบยินดีพร้อมทั้งตระกูลของยินดีเนี่ยก็ ขึ้นกับวัดทับยายเท้าอยู่แล้วเดี๋ยวพอมี งานหน้ากฐินอาจจะมีฝันใจบ้านนาภาพยนตร์มาฉายให้อีกนะ อันนี้ทางเจ้าภาพได้เกริ่นๆไว้เพราะว่า ทางคุณบรรจบยินดีได้ทำธุรกิจ ค้าของเก่ารับซื้อของเก่าทุกชนิด ก็เรียกหาได้เลยนะฮะอยู่หลังวัดทับยายเท้านี่เอง เรื่องเศษเหล็กหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรก็ดี หรือว่ากระดาษ อันนี้ให้ราคาสูงกว่าที่อื่นมากเลยทีเดียว อันนี้เพราะว่าทีมงานของเราเคยเรียกใช้ มาก็ให้สูงกว่าจริงๆและจากทีมงานของเราฝันใจบ้านนาภาพยนตร์ต้องกราบขอบคุณทาง เจ้าภาพคุณบรรจบยินดีไว้ณที่นี้อย่างสูง ที่ให้เกียรติเรียกใช้ด้วยดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นงาน อะไรก็เรียกใช้ทีมงานของเรา แล้วสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ที่ งานโดยตรงเลยนะฮะพรุ่งนี้ก็จะมีภาพยนตร์สองจอแล้วก็จะมีวิเชียรกรุ๊ปนี่อยู่ในบริเวณนี้กันทุกคืนเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอาชีพเดียวกัน เราก็ เอื้อให้กันไม่ว่าจะฉายอะไรกันที่ไหนเราไม่ห้ามหันกันถึงขนาดว่า เอาไปให้แพ้กันไปข้างหนึ่งไม่ใช่นะเพราะว่าอาชีพหนังนี่ มันก็จังหวะใครจังหวะมันแค่นั้นเอง แล้ว คืนวันที่สิบสองนะก็เป็น ระบบใหญ่ๆของเฮอริเทจเลยทีเดียวที่ ข้างโบสถ์นะฮะอันนี้เป็นทีมงานของขวัญใจพ่อหลวงพร้อมทั้งสออินเตอร์ ก็หกสิบดอก ก็ว่างจากภารกิจการงานก็มาเที่ยวและชมกันโดยระบบของ Heritage นี่เป็นระบบใหม่ๆชุดใหม่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ท่านที่ยังไม่เคยได้ฟังก็ มาฟังกันได้เลยวันที่สิบสองก็สนุกแน่นอน จากทีมงานของ Heritage และวันนี้เจ้าของบริษัทของ Heritage ก็ได้ มาดูมาชม ในระบบของขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์พร้อมทั้งวิชัยภาพยนตร์ ทีมงานของเราสองจอนี้ไปไหนไปกันนะฮะ ไม่ว่าจะแข่งขันที่ไหนก็จะต้องเห็น ไม่ขวัญใจบ้านนาก็วิชัยภาพยนตร์ ก็มันเป็นทีมงานเป็นทีมเวิร์กนะฮะเพราะว่าพ่อหลวงก็ยังอยู่ในทีมงานของเรา และตอนนี้หรือว่า เราก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ของ บริษัทเฮอริเทจที่มาช่วย mix เสียงแล้วก็ ดูในระบบไฟ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าบางครั้ง ทางทีมงานของเราอาจจะไม่เข้าใจในระบบว่าแบ่งเฟส ไปข้างไหนมากข้างไหนน้อยอันนี้ท่านก็มาตรวจ ดูในระบบไฟให้อันนี้ต้องขอบคุณช่างไก่แห่งบริษัทเฮอริเทจเลยทีเดียว ก็สองทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวฉายภาพยนตร์ฝรั่งมันๆก็ไม่มีโป๊ยเซียนเพราะว่าไม่ใช่งานแก้บน เป็นงานที่ทางคุณบรรจบยินดีได้นำมา ฉายให้กับทางวัดทับยายเท้าหรือว่าท่านนับถือ คุณยายเท้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดทับยายเท้าเลยทีเดียวเพราะว่าท่านก็เกิดที่นี่โตที่นี่มีอะไรก็ต้องช่วยวัดทับยายเท้าอยู่แล้ว และจากปีนี้ทีมงานของเราขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์อาจจะหลุดคิวในการชน ไปบ้างนะฮะก็ไม่เป็นไรปีหน้าฟ้าใหม่อาจจะ ลงในระบบหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยดอกอะไรในทีมงานของ Heritage มีพร้อมเสมอนะฮะไม่ว่าจะชนกับเครื่องเสียงบริษัทไหน ก็ยินดีเสมอเลยเพราะว่าตอนนี้เราทำเป็นทีมเวิร์กกัน ครับในช่วงนี้ฟังเสียงเพลงกันไปเรื่อยๆ ก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง ฉายภาพยนตร์เรื่องนะฮะ และพรุ่งนี้ทีมงานของเราในชุดมินิฉายกันที่บ้าน หนองปักลงนะฮะพรุ่งนี้ อันนี้ก็คงเป็นงานแก้บนเฉยๆไม่มีแต่เจ้าภาพดูกันแค่นั้นนะเป็นชุดมินิพรุ่งนี้นะฮะบ้านหนองปักลง ครับในช่วงนี้ก็ฟังเสียงเพลง เบาๆจากทีมงานของเรา
ช่างเถอะคนงามขอปล่อย อย่างนี้ถึงลืมที่เท้านา
วัดหุบรักอินทารามนะฮะอันนี้ก็มีมโหสถมากมาย มีดนตรีย้อนยุคกันทุกคืน แล้วขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์ก็ฉายกัน หกเจ็ดนะฮะก็ขนานกับ นครแล้วก็สออินเตอร์แล้วก็ยังมีอุ๋ยอินเตอร์กันทุกคืน อันนี้นะฮะ ก็วัดหุบรักอินทารามเริ่มงานวันที่หกถึงสิบเมษายน อันนี้ก็เป็นคร่าวๆขวัญใจบ้านนาอาจจะลงมากกว่านี้ก็ได้แต่ในนี้ ก็ทางเจ้าภาพนี่มีงบอยู่ ก็ประมาณสองคืนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้สักสามคืนสี่คืนอะไรก็จะลงเฟซบุ๊กให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วัดว่าเอนนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์และ ในปีนี้ก็จัดได้เลยทีเดียว ก็เผอิญก็ท่าน อดีตเจ้าอาวาส ด้านมรณภาพอันนี้ จะชนได้หรือเปล่ายังไม่ทราบแต่ว่ามีภาพยนตร์กันทุกคืน นะฮะโดยเฉพาะ ก็มีนครสอยอินเตอร์ขนานกัน แล้วเริ่มงานวันที่สิบสองถึงสิบห้าเมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์วัดว่าเอนนะเคยจัดกันยิ่งใหญ่ตลอดมา แต่ปีนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะหันหน้าชนกันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็คงจะตั้งขนาน แล้วก็ทีมงานขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์ก็อยู่กันที่วัดว่าเอน แล้วก็ยังมีดนตรีวงใหญ่ๆกันทุกคืน นะฮะมีโอกาสมาเที่ยวกันเริ่มงานวันที่สิบสองถึงสิบห้าเมษายน และโดยเฉพาะคืนสุด คือสิบหกนะฮะไม่ใช่สิบห้ามีถึงวันที่สิบหกเมษายน และคืนสุดท้ายวันที่สิบหก ได้ข่าวว่ามีเจ้าภาพใจดี ช่างหนุ่ยแห่งบ้านไร่ ก็ฟักกระเป๋าส่วนตัว สี่หมื่น บาทโดยจ้างชาตรีมา โชว์โดยเฉพาะนะที่วัดว่าเอน อันนี้ก็คงจะเป็นโชว์จอเดียว แต่ทีมงานของเราคงจะมีขนานหรืออะไร นะเพราะว่าทางเจ้าวาดพึ่งมรณภาพก็ตั้งอยู่กันที่ศาลาการประเรียนอันนี้อาจจะถ้าชนคงจะกระทบกระเทือนไอ การตั้งของพิธีการบนศาลาอาจจะต้องตั้งขนาน อันนี้ก็เอาความไพเราะเพราะพริ้งกันแล้วกัน นะก็มีขวัญใจบ้านนามีสออินเตอร์แล้วมีนครแล้วก็มีชาตรี อันนี้ไปเที่ยวชมกันแล้วก็ดนตรีย้อนยุคมีกันทุกคืนเลยทีเดียว ครับก็นี่โปรแกรมคร่าวๆจากทีมงานของเรา ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดหุบลักวัดว่าเอน ครับในช่วงนี้ฟังเสียงเพลงไปแล้วกัน